หัวใจหรือว่าเคล็ดลับของการทำ storytelling ที่ดีนะครับ พูดแล้วก็ดูเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ทำยากคือการรู้เขารู้เราครับ ลูกค้าเราเนี่ยเรารู้จักเขาถึงแค่ไหน มีของดีแล้วแต่คนยังไม่เชื่อใจหรือเปล่า ต้องรู้ด้วยนะครับว่าเรื่องราวของเราเนี่ยมันจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหน คุณพูดกับเขาชวนเขาคุยเรื่องอะไร หรือคุณขายของขายของขายของอย่างเดียวเลย เราก็จะกลัวคนแบบนี้นึกออกไหมครับ แตกต่างอย่างเดียวไม่พอครับ ผมว่ามันต้องลึกซึ้งด้วย เหมือนเราหาเพื่อนสักคนที่เราสบายใจ เราอยากจะอยู่กับเขาไปนานๆนะครับ เราอยากเป็นมนุษย์แบบไหน เราก็จะทำแบรนด์ออกมาเป็นแบบนั้นนั่นแหละครับ ถ้าแบรนด์คุณเป็นมนุษย์สักคนหนึ่งเป็นคนแบบไหน สวัสดีครับ ชื่อพิพิริยะ กุลกาญจนาชีวินนะครับ พี่ก็เป็น co-founder แล้วก็เป็น partner ของบริษัท GlowStory ครับ ก็เป็น Storytelling Agency แห่งหนึ่งครับ หลายๆคนอาจจะได้เคยเห็นงานของ GlowStory มาบ้าง จากผลงานของจดหมายถึงคนธรรมดา จากแบรนด์ห่านคู่นะครับ ก็เป็นแบรนด์ เอส เอ็ม อี ไทยที่อยากจะ rebrand แล้วก็สื่อสารอย่างแคมเปญธรรมดาที่ทำมาดีออกไปครับ อีกบทบาทหนึ่งครับพี่ทำ TEDxBangkok ครับ เวที TED Talk พรมแดงๆอ่าพี่ก็เล่าเรื่องบนเวทีเหล่านั้นแหละครับ เหตุผลที่เราชอบทำงานเล่าเรื่องอะครับเพราะเรารู้สึกว่าเราเจอคนไทยหรือว่าคนหลายๆคนเลยครับไม่ใช่แค่คนไทยเราเจอผู้คนมากมายที่จริงๆเขามีของอะอย่างคนที่ทำเป็น เอส เอ็ม อี คนที่มี product ของตัวเองแล้วเขามีของอะแต่บางทีเขาเล่าเรื่องไม่เป็นเขาเล่าเรื่องไม่เก่งเขาอาจจะรู้นะว่าฟังก์ชันคืออะไรข้อมูลสินค้า information ต่างๆเป็นยังไงแต่จะเล่าให้มันมีอารมณ์ขึ้นมาเนาะเอาคุ้มมาทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถคุยกับคนรุ่นใหม่ได้เข้าถึงตลาดใหม่ๆได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ความถนัดของทุกๆคนนะครับเราก็เลยดีใจมากๆที่มีโอกาสได้เข้าไปช่วยคนเหล่านี้แหละครับเล่าเรื่องไม่ว่าจะเล่าในรูปแบบของ branding จะเล่าในรูปแบบของแคมเปญหรือว่าเล่าในรูปแบบของคนที่เป็นผู้นำขององค์กรนั้นๆเองที่ต้องขึ้นไปพูดบนเวทีพูดในโอกาสต่างๆแบบนี้ครับ ต้องตอบงี้ก่อนครับว่าแล้ว storytelling มันต่างจาก communication ยังไงการสื่อสารเนี่ยทุกคนก็ทำอยู่ทุกคนก็บอกอยู่ว่าขายของอะไรขายราคาเท่าไหร่ของตัวเองดียังไงสำหรับพี่เส้นที่ต่างกันระหว่าง communication กับ storytelling นะครับคือ communication เนี่ยอาจจะบอกสิ่งที่เรียกว่าเป็น information หรือเป็นความรู้แต่ storytelling เนี่ยเราใส่ความรู้สึกเราใส่ emotion เข้าไปด้วยเราพยายามจะหาวิธีการเชื่อมโยงผู้คนเพราะสุดท้ายแล้วครับมนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ตัดสินใจด้วยเหตุผล และข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยเราตัดสินใจด้วยอารมณ์เป็นซะส่วนใหญ่ครับแต่อารมณ์เนี่ยมันถูกสร้างมาได้ยังไงมันถูกคิดมาแบบไหนมันถูกเล่าออกมาให้ถึงใจผู้ฟังถึงใจคอน sumer ถึงใจลูกค้าของเรายังไงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พี่ทำงานร่วมกับแบรนด์หลายๆแบรนด์แล้วก็ทีมงานที่ทำร่วมกันนะครับ หัวใจหรือว่าเคล็ดลับของการทำ storytelling ที่ดีนะครับผมว่าพูดแล้วก็ดูเป็นเรื่องง่ายๆที่พูดง่าย แต่ทำยากคือการรู้เขารู้เราครับลูกค้าเราเนี่ยเรารู้จักเขาถึงแค่ไหนเรารู้ว่าเขาอยากใส่เสื้อยืดแบบไหนเขามองแบรนด์เรายังไงอาจจะรู้ได้นะครับแต่เรารู้หรือยังว่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเขาเจอความกดดันอะไรบ้างเขารู้สึกผิดกับการเป็นคนธรรมดาเดินไปท้องถนนแล้วเขาโอ้โหเขาต้องเป็นยูนิคอร์นเขาต้องอายุน้อยร้อยล้านหรือเปล่านี่คือความกดดันที่เราเจออยู่ครับถ้าเกิดเรารู้เข้าไปถึงแก่นหรือเบื้องลึกหัวใจของมนุษย์ที่เราอยากคุยด้วยเนี่ยนะครับการทำ branding การทำแคมเปญการสื่อสารของเราในฐานะแบรนด์แบรนด์หนึ่งในฐานะ เอส เอ็ม อี ไทยที่โหเราไม่ได้มีงบ Marketing เยอะแบบบริษัทใหญ่ๆแบบ Apple แบบ Nike เนี่ยแต่เราหยิบวิธีคิดบางอย่างของแบรนด์ใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยมาใช้กับแบรนด์เราหรือเปล่าผมว่าอันนี้คือส่วนสำคัญเนาะคือการรู้เขาแต่ในขณะเดียวกันครับหลายๆแบรนด์ลืมคำนี้ไปก็คือรู้เราในยุคที่ทุกๆคนก็เทคโนโลยีกันหมด เอ ไอ ทุกคน เอ ไอ กันหมดทุกคน Digital Transformation กันหมดและเราล่ะเราจะอยู่ตรงไหนในท่ามกลางที่การแข่งขันสูงมากสินค้าต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาช้อปปิ้งออนไลน์ทุกคนขายของกันหมดแต่ตัวเราเองจุดแข็งอยู่ตรงไหนเราจะวางเรื่องเล่าของเรายังไงนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนสำคัญในของการรู้เรานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าสองฝั่งของเหรียญเดียวกันเนาะทั้งรู้เขาและรู้เราเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่คนที่จะทำการเล่าเรื่องคนที่มีแบรนด์ต่างๆรู้สิ่งนี้ไว้เนี่ยผมว่ายังไงเราสามารถสื่อสารได้ทรงพลังมากขึ้นเล่าเรื่องได้มัดใจคนมากขึ้นแน่นอนครับ Part ที่ยากกว่าคือการรู้เราครับถ้าถามว่ารู้เขาหรือรู้เราอะไรยากกว่าผมว่ารู้เรายากกว่าเพราะว่าเราเนี่ย ในห้องประชุมเนี่ยมีหลายคนบางคนเป็นธุรกิจที่บ้านนะมาตั้งแต่อากงเลยมาตั้งแต่รุ่นพ่อเลยการจะให้เราในห้องประชุมเดียวกันจะเป็นบริษัทจะเป็นแบรนด์ เอส เอ็ม อี หรือทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยให้ตกลงว่าแบรนด์ของเราที่จะเป็นมนุษย์สมมุติขึ้นมาคนหนึ่งอ่ะเขาจะน้ำเสียงแบบไหนเขาจะเล่นกับคนยังไงเขาจะคุยกับคนยังไงผมว่ายากในการตกลงกันภายในเนี่ยแหละครับเพราะว่าการรู้เขาเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้คอน sumer เราคุยกับเขาทุกวันเราศึกษาเขาอย่างจริงจังเนี่ยเรามีโอกาสในการเข้าใจเขาได้มากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วแต่หลายๆครั้งครับผมว่าปัญหาเกิดในห้องประชุมครับห้องประชุมที่มีความเกรงใจกันห้องประชุมที่ไม่กล้าฟันไม่กล้าเคาะห้องประชุมที่อาจจะขาดเสียงสะท้อนบางอย่างหรือห้องประชุมที่เราเข้าใจว่าเราเข้าใจเขาแล้วแต่จริงเรายังไม่เข้าใจรู้เราเนี่ยรู้ว่ายากแล้วแต่ตกลงให้ได้ว่าเราจะเป็นอะไรเห็นแนวทางว่าตัวเราเองจะเป็นแบบไหนยากกว่าเสมอเหมือนเวลาจีบสาวแล้วเพื่อนบอกว่าเป็นตัวของตัวเองสิเนี่ยพูดมันง่ายนะครับ จีบสาวเป็นตัวของตัวเองสิแต่ตัวของเราเองถ้ามันดีจริงป่านนี้มีแฟนไปแล้วมั้งเราทำยังไงให้ตัวเราเองเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นของตัวเราเองอันนี้ครับผมว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายแต่ว่าเป็นไปได้นะครับ ก่อนจะไปจ้างเอเจนซี่ก่อนจะเอาเงินไปลงยิง ad อะไรต่างๆเนี่ยครับลองเข้าใจ สาม สิ่งนี้ผมว่าน่าจะช่วยมากๆสำหรับพี่ๆน้องๆ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับอย่างแรกเข้าใจโจทย์กันครับโจทย์ของเราณตอนนี้เนี่ยแบรนด์เราสินค้าเราอยากได้อะไรมีของดีแล้วแต่คนยังไม่เชื่อใจหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยมีคู่แข่งที่แบบโดดเด่นมากในแง่ตลาดเราต้องหาวิธีทำให้คนเห็นก่อนเฮ้ยหรือว่า เรามีของที่ดีอยู่แล้วแต่ของที่ดีของเราอ่ะมันคุยกับคนกลุ่มผู้ใหญ่อยู่เราอยากขยับ segment มามากขึ้นอยากมาคุยกับเด็กเราต้องไปเข้าใจกลุ่มใหม่เรายังไม่เข้าใจกลุ่มใหม่เลยโจทย์ของคุณตอนนี้คืออะไรต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะแต่ละแบรนด์เนี่ยอยู่ใน stage ต่างกันอยู่ในการเติบโตที่ต่างกันงั้นการเข้าใจโจทย์เป็นกระดุมเม็ดแรกอันที่สองคือการเข้าใจเรื่องผมว่าการเข้าใจเรื่องเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยลืมนึกไปว่าธุรกิจของเราเนี่ยมี story อยู่แล้วบางคนเป็นธุรกิจตั้งแต่รุ่นคุณปู่รุ่นคุณพ่อเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นทำสินค้านี้มาตั้งนานแล้วหรือบางคนมีเรื่องราวอยู่ในโรงงานกว่าจะคิดออกมาเป็น product ได้เนี่ยทุกคนสู้กันมาไม่น้อยอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นแต่เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเราเห็นคุณค่าของเขาหรือเปล่าหลังจากนั้นครับเราเอาสองสิ่งมาเจอกันเนาะเรารู้โจทย์แล้วโจทย์ของเราต้องการคุยกับใคร คุยเพื่ออะไรนะครับเรารู้เรื่องของตัวเองแล้วว่าเรื่องราวของเรามีอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่แน่นอนเราหยิบมาทั้งหมดไม่ได้เราหยิบมาบางส่วนนะครับเราก็หยิบออกมาเล่าอันที่สามต้องเข้าใจเล่าครับหลังจากรู้สองอันแรกกระดุมสองเม็ดแรกเนี่ยเราต้องรู้แล้วแหละว่าคนที่เราอยากคุยด้วยโจทย์ของเราเนี่ยมันต้องไปแพลตฟอร์มไหนอะสมมติถ้ามันต้องทำ TikTok เราก็ต้องเข้าใจภาษาท่าทีเครื่องมือต่างๆถ้าเราเป็นคนที่เล่น Line สวัสดีวันจันทร์อย่างเดียวนะส่งสติ๊กเกอร์สวัสดีวันจันทร์อย่างเดียวแล้วบอกว่าต้องคุยกับ TikTok โดยที่เราไม่ได้เป็นผู้ใช้งานในแพลตฟอร์มนั้นๆเองเราไม่มีทางสื่อสารในแพลตฟอร์มนั้นได้อย่างที่มีน้ำเสียงและท่าทีที่เหมาะกับแพลตฟอร์มเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าเรื่องราวของเราเนี่ยมันจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok ไอ จี Facebook อยู่ใน Line หรือไม่และเราอยากทำ on ground activity เราอยากมาให้คนได้สัมผัสจับต่างๆเราก็ต้องเข้าใจ format ต่างๆที่เรากำลังจะทำและเรื่องที่เราจะเล่านั้นครั้งนั้นๆนะครับมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบของแคมเปญต่างๆเนาะที่ทุกแบรนด์ก็ต้องทำกันและนี่แหละครับเข้าใจโจทย์เข้าใจเรื่องเข้าใจเล่าสามเข้าใจที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยสามารถเล่าเรื่องได้ดีขึ้นแน่นอนครับ ในโลกที่ทุกอย่างมัน Digital นะครับมันรวดเร็วมันใช้เทคโนโลยีกันเยอะมากเราจะยินคำว่าทุกคนต้อง Digital Digital นะครับผมผมไปเจอเหตุการณ์หนึ่งครับแล้วผมก็ตั้งคำถามมากเลยว่า เฮ้ยหรือเราลืมคำนี้ไปด้วยคือคำว่า humanize ครับคำว่าเป็นมนุษย์นะครับมีวันหนึ่งครับผมจะไปโหลดแอปพลิเคชันใหม่มามีเด้งขึ้นมาครับเก้าช่องที่มันให้เราติ๊กตารางอันไหนคือทางม้าลายอันไหนคือรถรถบัสอย่างเงี้ยครับผมว่าทุกคนคงเคยเจอกันแล้วมันก็เด้งคำหนึ่งขึ้นมาถามผมว่า are you human?
คุณเป็นมนุษย์หรือเปล่า ผมว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราเป็นมนุษย์อีท่าไหนไม่รู้แหละครับ แต่เราลืมครับ เราให้ เอ ไอ มาบอก มาถามเรา และบอกให้เราพิสูจน์ตัวเองว่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่า หลาย ๆ ครั้งผมว่าแบรนด์ ผมว่าคนที่ทำ Digital Experience เนี่ยเผลอลืมนึกไปครับว่าเรากำลังคุยกับมนุษย์อยู่ครับ มนุษย์ที่ในบางยุคเนี่ยเรารู้สึกล้นรู้สึกจุกกับความเป็นเทคโนโลยีครับ เราอยากคุยกับคนจะตายเวลาเราโทรหา call center ไม่มีใครบอกโอ้อยากคุยกับ <laughs> ระบบจังเลย อยากคุยกับเสียงที่อัดไว้จังเลย เราอยากคุยกับมนุษย์ครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าแบรนด์จะอยากขายของ จะอยากสร้าง awareness จะอยากสร้าง conversion อะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ และเป็นหัวใจสำคัญในยุคนี้ที่เทคโนโลยีจะเสกอะไรก็ได้แล้วเนี่ยนะครับ คือการทำให้ตัวเองมีความเป็นมนุษย์ครับ ลองตั้งคำถามง่ายๆดูครับว่า ถ้าแบรนด์คุณเป็นมนุษย์สักคนหนึ่ง เป็นคนแบบไหน เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็นครู เป็นหลาน หรือเป็นอะไรให้กับคอน sumer ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นคืออะไร คุณพูดกับเขาชวนเขาคุยเรื่องอะไร หรือคุณขายของขายของขายของอย่างเดียวเลย หรือคุณยิง ad ไปไหนก็เห็นแต่หน้าคุณตลอดเวลา แต่คุณแบบจ้องเขาตาเขม็งเลยนะ เราก็จะกลัวคนแบบนี้นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเราลองตั้งคำถามกันดูครับพี่น้อง เอส เอ็ม อี ว่าเราอยากเป็นมนุษย์แบบไหน เราก็จะทำแบรนด์ออกมาเป็นแบบนั้นนั่นแหละครับ ผมอยากให้แบรนด์ทุกแบรนด์เนี่ยมีความ humanize มากขึ้น มีความเป็นมนุษย์ที่ไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียวเนาะ แต่เป็นเพื่อนเขาที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจเวลาเราอยู่ด้วย ผมว่าหัวใจสำคัญในการที่ทำให้แบรนด์เรามีความเป็นมนุษย์มากขึ้น อย่างที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยนะครับหนึ่งคือสร้างความแตกต่าง แตกต่างอย่างเดียวไม่พอครับ ผมว่ามันต้องลึกซึ้งด้วย ไม่ได้มาถึงแล้วก็จุดพลุให้เราหันมาเห็นทีเดียวอะแต่ทำให้เราสบายใจอยากอยู่กับเขาอยากกลับมาซื้อ อยากกลับมาใกล้ชิด อยากมาฟังเรื่องราว อยากมาฟังคอนเทนต์ของเขาอีก ผมว่านี่แหละครับคือหัวใจสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องทำแบรนด์ของเราเนี่ยให้มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นครับ